ปีนี้หนูไม่ต้องทนหนาวเหมือนปีที่แล้วอีกแล้วเนาะ ตอนนั้นที่หนูยังไม่เจอแม่น่ะลูก หนาวเนาะอุณหภูมิเลขตัวเดียว แต่ว่าหนูไม่มีที่นอนเนาะกล่องยังไม่มีนอนเลยเนาะใช่ไหมคะ เออตอนนี้หนู happy แล้วเนาะ ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ อันนี้เขาฟัง เขาฟังอยู่ ดูนะคะ อันนี้ก็ ลูกสาวเรานะคะ นมสดนะคะ คุณนายนมสดนะคะ ตั้งหน้าตั้งตานวดมานี่นวดอยู่นานแล้วนะคะ แต่ว่าแม่เพิ่งหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายนะคะ เพราะมือถือแม่จะเต็มตลอด เต็มตลอดเลยถ่าย เวลาถ่ายอะไรทีโอ้ย นี่นะคะ คุณนายนมสดนะคะ คุณนายนวดอยู่นานแล้วนะคะ แต่ไม่อยากกวน รู้สึกว่าคุณนายจะเขินเราไง นี้ซื้อมาตอนที่ กี่เดือนไม่รู้ เดือนสองเดือนที่แล้วมั้งคะ ตอนนั้นยังร้อนตับแตกอยู่เลย นางไม่ยอมนอนเลย มันร้อนมาก แต่อันนี้คือแบบยี่สิบสององศาไงคะ ดูนางสิ นางก็เริ่มมานอนนางฉลาดมากเลยอะ นางไม่ยอมนอนอันนี้แล้ว ทุกทีนางจะนวดผ้าสีแดง ครั้งแรกที่เราเอานางมานะ ตอนที่นางจรจัดอยู่อะ นางก็นวดผ้าสีแดงอันเนี้ยค่ะ เหมือนกับ โอ้ไม่เคยเห็นเลยผ้าอะไรมันนุ่มขนาดนี้อะไรเงี้ย นางก็นวดใหญ่เลย ไม่ได้นวดหลายวันละหายเครียดละ นวดใหญ่เลยนวดไม่เลิกเลยอะ ทักไม่ได้เลยเหมือนเขิน เพราะแม่ทักแล้วเหมือนเขิน เพราะแม่ทักแล้วเหมือนเขินอะ แต่จริงๆตัวเองนวดอยู่นานละ ต้องแอบถ่ายเอา มันก็นวดสิลูกแม่ไม่ได้ว่าอะไรหนูนี่ หนูนวดไปหนูชอบเขินแม่เรื่อยเลย แม่ดูก็ไม่ได้ แม่อะไรก็ไม่ได้เลยนะ เขิน <laughs> แม่กลับมาแล้ว แม่กลับมาหาหนูแล้วค่ะ สุดสวยของแม่ <laughs> สุดสวยของแม่ดูสิ ขาวเว่อร์ๆที่อาบน้ำให้ยังหอมอยู่เลยอะ อาบน้ำให้ด้วยแชมพู เฮ้ย มีความสุขละ เมื่อกี้ทำอย่างทำหน้าฟินเลย <laughs>
Da-da-da-da. Da-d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 a.